นี่นะ แกงเบิดนี่กินเบิดคุ้มเท่านั้นแล้ว
เอามาบ่เหมือนเต็มต้นอยู่
เว้ยสามต้นที่เอามาเบิดว่ะ
เอาต้นเดียวเองนี่แหละ
มารุม มาลุมมาตุม มาตุมมาโฮม
อ๋อพกกระสุนกลับแล้ว
ว่าสิกลับมื้อนี้จ้ะ
แรงนี่บ่
บ่รู้ บ่บ่ไปดอกยามมื้อแลงมันออกพู้น แต่เช้า
นึกว่าไปตั้งแต่เมื่อเช้า
มื้อนี้ล่ะรถติด
ติดวันนี้แหละเขาทำงานกันเนาะ ที่สิบหกกัน เอาวันนี้สิบห้าแม่นบ่
แม่น
มื้อเขาก็ทำงานกันแล้ว เขาทำสิบหก ที่ไหนเขาก็ทำสิบหกหมดนี่แหละ พม่าก็ทำสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด แต่กิ๊บมันไม่ซื้อของของมันหลายคน เบรก มันก็เลยบอกลูกค้าหยุดซื้อตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้ว ของไม่มีที่กองเนาะ ก็เลยคุยกับมันอยู่บอกว่าพอดีแล้วผมจะได้ไปรักษาตา
แต่พอมันมีมันมีมันบอกว่าอยู่กรุงเทพมีหม้องอยู่ โรงบาลสงฆ์ มันว่าฟรีมันว่าจั่งซี้ เขาใส่ยิงเลยมันว่า
ยิงก็ตายเลยเนาะ
ยิงตาเรานั่นแหม
มันก็ที่ไหนมันก็ยิงเบิดนั่นแหละ
บ่ยิงเดะ บ่ว่าลอกเดะ ยิงกับลอกบ่คือกันเดะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะยิงจะลอกไปเบิ่งก่อน
ต้นเดียวกันแม่นบ่นี่
ต้นเดียวนี่แหละกูเอาต้นเดียวได้เหรอเมื่อกี้เนี่ย บ่ได้ตัดกูหักลงมาซื่อ
ลุงยันเฮ็ดกับข้าวมีแต่ผัก
มึงก็ทำกับข้าวกูก็นั่งกินเบียร์
อืม เจริญ
เออ อืม
มันเก็บบักม่วงดิบพู้นน่ะไปขายหน้าสวนนำเลา
อืม
ได้ขายอีหลีแหล้ว
ขายได้ มองแถวเสวยมันขายได้หมดเลย
เลาเอาไป
เขาโลละสามสิบเราขายโลสิบห้าบาท
ขายนะ โอ๊ย มันจักโลเท่าใดเขาก็ซื้อเขาสิซื้อ
ที่มาขายหน้าสวนนี่เพราะว่ามันมีต้นมะม่วงไง ออกมาจากสวนไง สดๆไง
สุกสดสดเด้อ
อืมแต่ของในสวนนี่ไม่ได้เอาไปขายหรอก
<laughs> ขายได้ไปขายนำเลา
เหมือนลำไยเห็นว่า
อืม
ในมีป่าลำไยก็ขายนะ สวนลำไยนะแต่เอาลำไยมาจากไหนไม่รู้ เกียได้สองกองนี่เกียโจ๊กเกียเอาเกียไอ้นู่นมันยกไก่ ดันมาติดฝั่งฝั่งปี ผมนี่แม่มาเกีย แต่มันดินสายอยู่เหยียบอยู่
อุ้ยทรายกองเดียวน่ะ
อืม
นอกนั้นเป็น นี่เบิด ไอ้
ในตะกอมะม่วงหล่นหนอมะม่วงมันมันก็ลูกทะลอกใจแหล่ดูต้น
ดินเหนียว มันสิหล่นไสบักม่วงมันบ่ดกมันเฒ่าแล้วมันสุก
แกบ่ได้ขายบ่ปีนี้
ไผ
ไปไงปีนี้
ก็ส่ำเห็นคือของเราหั้นล่ะของเราก็ได้
แกได้ขายบ่ปีนี้
ก็สิขายก็สิขายน้อยน้อยเพราะมันยังบ่ทันได้แก่เดะบักม่วง มันเห็นบ่มันมีดอกซ้อนขึ้นมาอีก
โอ้มันเป็นเรื่อยๆมะม่วงอ่ะ
ก็ใส่ อั่น ยานี่ได้ขาย นอกฤดูอีก
แกตัดเป็นแปลนเปิดบ่แม่นบ่
อืม
จะมีลูกอยู่ด้วยล่ะเห็นอยู่
มีก็ห่างห่างเรือนน่ะก็ของเรามันก็สวนรุ่นเดียวกันเนาะ แต่ข้างในน่ะเลาโละถิ้มแล้วครึ่งหนึ่ง โละหม้องที่ว่า เส้นทางผ่ากลางแล่นเข้าไปทางนา
กูว่ากว่าจะได้กินแกงมะรุมกูก็ได้ดิเบียร์ขวดหนึ่งแน่กูว่า
ไปหาซื้อเอาตั่วเบิ่มคันมีเงิน
นั่น โอ้ไปกดได้เด้กู
ก็ไปโกดไป
นั่นน่ะมึงก็ท่ากูอย่างเงี้ยตาไม่ดีมึงก็ท่าเอาท่าเอา
เบิ่งเสื้อสกปรก
เอามึงก็ไม่มาให้กูเนาะ